โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับ ที่เราได้ทำการถอนไปเมื่อกี้เนาะถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับ ห้าจุดห้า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 หกหกศูนย์ศูนย์ ยู เอส ดี ที นะครับผมก็เข้ามาจริงนะครับผมทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินคริปโตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีในเรื่องของคริปโตอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองวิธีการทำเงินฟรีกันนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับสามารถทำได้บนมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับผมสิ่งแรกที่เราจะต้องมีในการหาเงินคริปโตนะครับคุณจะต้องมีกระเป๋าในการเก็บเหรียญบิตคอยน์หรือว่าเงินคริปโตก่อนนะครับผมใครยังไม่มีกระเป๋านี้ก็ไปสมัครได้นะครับสำหรับกระเป๋านี้นะครับผมมีชื่อว่า FaucetPay นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกระเป๋าที่สามารถเก็บเงินคริปโตได้นั่นเองนะครับก็แนะนำให้ไปสมัครก่อนกระเป๋านี้สมัครง่ายที่สุดละไม่จำกัดอายุในการสมัครนะครับผมลองเข้าไปสมัครดูได้เลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครกระเป๋านะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับลองเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปสมัครกันได้นะครับเหรียญที่ผมถืออยู่ก็ตามนี้เลยนะครับทั้งหมดนะครับถือทุกเหรียญนะมีทุกเหรียญนะครับก็เก็บไปเรื่อยๆนะเก็บเล็กเก็บน้อยมาเรื่อยๆนะครับผมราคาคริปโตเนี่ยมีขึ้นมีลงตลอดเวลานะครับในแต่ละเหรียญนะครับตอนนี้ก็มีเงินรวมทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่หก ดอลลาร์นะครับก็ขึ้นลงตามราคาเหรียญเนาะถ้าราคามันขึ้นเหรียญมันขึ้นเนี่ยมันก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปนะครับถ้าราคาเหรียญตกยอดเงินตรงนี้มันก็จะลดลงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเว็บไซต์ที่จะทำเงินคริปโตกันนะครับผม ในส่วนของเว็บนะครับก็คือเว็บไซต์นี้เลยนะครับ Bitkub นะครับผมก็เป็นเว็บที่ทำเงินคริปโตได้ง่ายมากนะครับแล้วก็ได้เงินจริงนะครับผมใครที่ยังไม่ทำเนี่ยก็รีบเข้ามาทำเลยนะเพราะว่ามันทำง่ายแล้วก็ได้เงินจริงนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำการถอนเงินให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะถอนตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรแล้วก็จะได้เงินจริงหรือเปล่านะครับวิธีการถอนนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับจะมีเมนูให้เราดูเนาะให้เรากดไปที่ withdraw หรือว่าถอนนะครับในส่วนของขั้นตอนการสมัครของ Bitkub เนี่ยผมจะใส่รายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ลิงก์การสมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมกดเข้าไปนะโอเคนะครับเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นช่องแบบนี้เลยนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับก็ให้เราเลือกวิธีการถอนนะครับ อันนี้เป็นโฆษณาเนาะกากบาทปิดไปนะครับผมกดเลือกวิธีการถอนนะครับการถอนเงินเนี่ยมีทั้งหมดสี่กระเป๋านะครับผมสี่กระเป๋านะก็เป็น FaucetPay นะครับ Coinbase นะครับผม Binance นะครับแล้วก็กระเป๋าเงินตรงนะครับผมในส่วนของ Binance เนี่ยก็น่าจะเป็นกระเป๋า Binance โดยเฉพาะเลยนะครับผมเป็นกระเป๋า Binance นะเราสามารถใช้กระเป๋า Binance ได้ในการรับเหรียญนะครับใครที่ยังไม่มีกระเป๋า Binance เนี่ยก็ไปสมัครได้เลยนะครับผมวิธีการสมัครใน YouTube มีนะก็เลือกถอนได้เนาะในส่วนของ Binance เนี่ยมันมีแค่นี้นะครับผมที่สามารถถอนได้เนาะ FaucetPay ก็ตามนี้เลยนะครับมีตามนี้นะ Coinbase นะครับผม Coinbase เราก็สามารถเลือกถอนได้เนาะ Coinbase เนี่ยจะเยอะนิดนึงนะครับผม ใครที่มี Coinbase ก็ใช้เป็น Coinbase ได้สำหรับโดยตรงนะครับผมกระเป๋าตรงเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันเป็น Trust Wallet หรือว่ากระเป๋าอื่นๆนะครับเพราะว่าเขาเขียนระบุไว้ตรงนี้เนาะในส่วนของกระเป๋าตรงนะครับเราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับขั้นต่ำของแต่ละกระเป๋านะครับว่าต้องใช้เท่าไหร่นะครับเราดูตรงนี้ได้เนาะตรงจำนวนนะครับ อ่า FaucetPay นะครับไม่มีขั้นต่ำนะครับ Coinbase นะครับ หนึ่งแสน คะแนนนะครับ Binance นะครับอยู่ที่ ห้าแสน คะแนนนะครับและก็กระเป๋าเงินตรงนะครับ สองล้านห้าแสน คะแนนนะครับผมรายละเอียดของการถอนแต่ละกระเป๋านะครับเขามีระยะเวลาบอกนะครับว่าเงินเนี่ยจะเข้าภายในกี่วันนะครับอย่างเช่นอ่า FaucetPay เนี่ยไม่มี อ่าเวลาจำกัดนะครับก็คือถอนปุ๊บเงินจะเข้าทันทีเนาะในส่วนของ FaucetPay นะครับและก็ Coinbase เนี่ยเงินจะเข้าทันทีนะครับในส่วนของการถอน Binance นะครับหรือว่ากระเป๋าอื่น สำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะถอนเป็นในส่วนของเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับหรือว่าเหรียญตอนนะครับผมเราก็เลือกเหรียญไปนะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราเข้าไปที่กระเป๋า FaucetPay นะครับ เอ่อ ให้เราดูตรงนี้ก่อนนะครับผมให้เราดูตรงนี้ก่อนนะตรงกระเป๋านะครับมันเขียนคำว่าป้อนอีเมลบัญชีของคุณนะครับสำหรับการถอนนะครับ FaucetPay Coinbase Binance นะครับหากคุณกำลังถอนเงินโดยใช้ Binance เนี่ยโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่า เค วาย ซี บน Binance ของคุณเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ Binance Pay นะครับการที่เราจะถอนเข้าไปที่กระเป๋า Binance เนี่ยเราจะต้องทำการยืนยันตัวตนนะครับให้ถูกต้องแล้วก็ให้เสร็จก่อนนะครับผมในส่วนของอ่า FaucetPay แล้วก็ Coinbase เนี่ยเราสามารถใช้อีเมลในการรับเงินได้เลยนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่กระเป๋าอ่า FaucetPay นะครับแล้วก็ดูคำว่าโปรไฟล์ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกไปที่อ่าบัญชีนะครับผมบัญชีนะตั้งค่าบัญชีนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีอีเมลนะครับก็คืออีเมลที่เราใช้เข้าสู่ระบบของกระเป๋า FaucetPay แล้วก็ Coinbase นะครับในการรับเงินนะเราก็ใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วเราก็กดถอนด้านล่างนะครับผมนี่จะมีคำว่าถอนนะโอเคนะครับถ้าเราถอนแล้วเนี่ยมันขึ้นนะครับ Faucet นะครับมีเงินไม่เพียงพอสำหรับธุรกรรมนี้ก็คือให้เราเปลี่ยนเหรียญนะครับผม อ่าเมื่อกี้ผมถอนเป็นเหรียญตรอนเนาะ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับถอนแล้วไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะถอนเป็นในส่วนของ ยู เอส ดี ที นะครับ ยู เอส ดี ที นะกดเข้าไป อ่าแล้วก็ใส่อีเมลเหมือนเดิมแล้วก็กดถอนนะครับผมจะได้ประมาณ ห้าจุดห้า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 หก นะในส่วนของเหรียญ ยู เอส ดี ที นะโอเคนะครับถ้าขึ้นทำได้ดีมากแบบนี้คือเราสามารถถอนแล้วก็ได้รับเงินแล้วนะครับกดตกลงนะ ก็ประมาณนี้ถ้าเหรียญไหนเราถอนแล้วมันขึ้นอ่า Faucet ไม่เพียงพอสำหรับธุรกรรมก็เปลี่ยนเหรียญนะครับผมแค่นั้นเองนะครับจากนั้นนะครับผมเข้ามาดูที่กระเป๋า FaucetPay นะตอนนี้ผมมีเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับอยู่ที่ อ่า สามสิบเก ก้าจุดสามสี่ นะครับผม สามสิบเก้าจุดสามสี่ เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ refresh นะว่าเงินมันจะเข้าหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับ ที่เราได้ทำการถอนไปเมื่อกี้เนาะ ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับ ห้าจุดห้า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 หกหกศูนย์ศูนย์ ยู เอส ดี ที นะครับผมก็เข้ามาจริงนะครับผมทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ย้อนกลับมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินในส่วนของเว็บไซต์นะครับ Bitkub นะครับว่าเราเนี่ยจะทำเงินอย่างไรจากเว็บไซต์นี้นะครับ เมนูการทำเงินนะครับ ให้เรามากดตรงคำว่าได้รับเนาะ จะมีคำว่า Faucet นะครับ พี ที ซี นะครับ ลิงก์สั้นนะครับ ก๊อกน้ำอัตโนมัติ และก็ความสำเร็จนะ ทั้งหมด ห้า เมนูตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ Faucet นะครับ ที่เป็นรูปหยดน้ำนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการแก้ captcha นะครับผมเป็นการแก้ captcha เนาะ เราจะได้รับคะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คะแนนนะครับ ซึ่งไม่จำกัดการแก้ captcha ต่อวันนะครับ คุณสามารถทำได้ทั้งวันเลยนะครับ ถ้าคุณมีเวลามากพอนะครับ คุณก็สามารถกดเคลมได้เลยนะครับ ตรงหน้านี้เนาะ ผมแนะนำนะ เพราะว่ามันได้รับคะแนนเยอะอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คือมันไม่จำกัดครั้งในการทำนะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ผม ตรงนี้จะมีกรอบสีเหลืองนะครับ จะมีคำภาษาอังกฤษหรือว่าตัวเลขเนี่ยให้เราดู จากนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกนะครับ ด้านล่างตรงนี้เนาะ จะเป็นข้อความภาษาอังกฤษให้เราดูเนาะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็มีด้านล่างตรงนี้นะครับ เราก็เลือกไปนะ อันนี้เป็นโฆษณานะครับผม โฆษณาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ โอเค กดไปนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ กดรับรางวัลของคุณนะ โอเคนะครับ เราก็ได้รับคะแนนมาเรียบร้อยละนะครับ ตกลงไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมีเวลาจับอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีเก้าวินะครับผม หนึ่งจุดเก้า นะครับ ในงานกดเคลมหนึ่งครั้งนะครับ ผมก็สามารถมากดเคลมได้ทุกประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับผม ต่อไปนะครับเป็น พี ที ซี นะครับ พี ที ซี ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการดูเว็บไซต์โฆษณานะครับ เราสามารถดูเว็บไซต์โฆษณาได้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยมีเว็บไซต์โฆษณาอยู่ที่ ยี่สิบหก นะครับผม และก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสาม คะแนนนะครับ มี ad โฆษณาอยู่ ยี่สิบหก เนาะ วิธีการดูนะครับก็กดเยี่ยมชมเลยนะ อันนี้จะได้รับ สองร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้า วินะฮะ กดเข้าไป จากนั้นก็รอเวลาด้านบนแค่นี้เองนะครับ ในส่วนของการดูเว็บไซต์โฆษณาง่ายมากๆนะครับ กดตรวจสอบเลยนะครับผม อันนี้กากบาทปิดไปเลยนะ แล้วก็รอดูตรงนี้นะครับ มันค่อนข้างโหลดช้านิดนึงนะครับผม โอเค ได้รับมาเรียบร้อยละนะครับ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะหมดนะ ถ้าหมดแล้วเราก็รอวันต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นลิงก์สั้นนะครับ ลิงก์สั้นตรงนี้ก็จะเป็นการแก้ short link นะครับผม short link เนี่ยมีทั้งหมด สองร้อยสิบเจ็ด ครั้งนะครับ แล้วก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันห หกร้อยสี่สิบห้า คะแนน แล้วก็จะได้รับพลังงานอยู่ที่ สองพันสามร้อยสิบสอง พลังงานนะครับ วิธีการทำนะครับให้เรากดคำว่าเยี่ยมชมนะ กดเข้าไป พอเรากดมาแล้วนะครับ ในส่วนของการ แก้ short link นะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ว่ามีตัวนับเวลาถอยหลังหรือเปล่า หรือว่ามีปุ่มให้เราคลิกดำเนินการต่อหรือเปล่า หรือจะมีปุ่มแก้ captcha แบบนี้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็กดด้านล่างนะ วิธีการทำของการแก้ short link นะครับ ไม่ยากนะ ลองทำดูนะครับ ในมือถือค่อนข้างดูยากนิดนึงเนาะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับ มันโหลดช้านิดนึง อย่างเช่นอันนี้นะครับ เห็นไหมมันมีตัวนับเวลาตรงนี้นะครับผม ก็ให้เรารอนะครับ แล้วก็กดสร้างนะครับ แล้วก็กดรอนะครับผม รับลิงก์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมมันก็จะเด้งเข้ามาตรงนี้ต่อนะครับ ผมก็ให้เราทำไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะเสร็จนะครับผม โอเคนะครับ ผมก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจำนวน สามพันเก้าร้อยสิบ คะแนนนะครับ กดตกลงไปเนาะ ขั้นตอนการทำก็ไม่น่าจะยากนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปทำดูเนาะ ต่อไปเป็นก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับ ในส่วนของก๊อกน้ำอัตโนมัติตรงนี้เนี่ย เราจะต้องมีพลังงานนะครับ อยู่ที่ เจ็ด พลังงานนะครับ จะได้รับอ่าอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ ผมให้ขีดสีฟ้าเนี่ยมันเลื่อนเต็มหลอดนะครับ ถึงเราจะได้รับเป็นคะแนนมานะครับผม ไม่ยากนะ ตรงนี้ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆลองมาทำดูนะ โอเคนะครับ ก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ กดตกลงไปเนาะ มันก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรามีพลังงานเยอะนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นความสำเร็จนะครับ ในส่วนของความสำเร็จตรงนี้เนี่ยจะเป็นภารกิจให้เราทำแบบรายวันเลยนะครับ ก็คือเป็นการแก้ faucet นะครับ ตามจำนวนที่เขากำหนดอย่างเช่น สองร้อยห้าสิบ ครั้งเนี่ย เราก็จะได้รับคะแนนไปนะครับ หนึ่งพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น แล้วก็ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าเราทำครบนะครับผม แล้วก็มีการแก้ short link นะครับ อ่า สิบ นะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้า นะครับผม ถ้าเราทำครบเนาะ แล้วก็ หนึ่งร้อย นะครับผม เราก็จะได้รับคะแนนตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของการซื้อลอตเตอรี่นะครับ ตรงนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ ผมแนะนำให้เราเก็บคะแนนไว้ดีกว่านะครับผม แล้วก็หวยกับงานตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเข้าไปทำนะฮะ ก็ทำตามที่ผมบอกแค่นั้นพอนะครับ กลับมาที่แผงควบคุมนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าแรกของเรานะครับ จะดูยอดเงินนะครับ ก็คือคะแนนของเรานะครับ ว่าเรามีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พลังงานนะครับ ผมมี ยี่สิบสาม พลังงานเนาะ แล้วก็เป็นจำนวนการอ้างอิงทั้งหมดนะครับ วิธีการแนะนำเพื่อนนะครับ จะมีตรงนี้นะครับ เป็นระบบการแนะนำเพื่อนเนาะ เราสามารถเอาไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะ จะมีลิงก์ตรงนี้นะครับผม ไปแนะนำตามช่องทางต่างๆได้เลย ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเลยว่าเราจะแนะนำผ่านรูปแบบไหนนะครับ ผมยังไงก็ลองไปใช้งานดูได้นะครับ ถ้าใครชอบการหาเงินคริปโตเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ